ให้ทันที 3,000 บาท เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักชกคู่เอกที่แพ้ภายใน 3 ยก คาทัสพร้อมสนับสนุนคาทัสรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้รถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้ อนุมัติง่ายทุกอาชีพถ้าซื้อบ้านใหม่ อยากรีไฟแนนซ์ฟรีที่คาทัสครับ 0815553555
ตั้งรับอยู่คอยบางคอยโต้แล้วก็
ครับ มุมแดง ใช้สีปาจีนนะครับ หมัดแกเหวี่ยงหมัดน่ากลัวมากนะครับ ส่วนหยกมรกตก็แน่นอนครับวอสังประภัยครับเองถนัดนะครับ ไม่แลกไม่ปะทะซึ่งหน้าครับเพราะรู้ดีแหละครับว่า
ถึงเวลาทาบชั้นรุ่นพี่แล้วดูครับซ้าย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 ได้ออกยัง
ครับนี่รุ่นน้องเพชรนำโชคพยายามจะเบียดเป้าหมายนี่อยู่ที่ฐานล่างนะครับเจาะแต่ว่ามาถึงตอนนี้ก็ยังเข้าไม่ถึงเท่าไหร่หยกมรกตมีแข้งขวาคอย
ได้จังหวะ หัวซ้ายบ่อยๆไม่ดีนะครับเพราะว่ารูปร่างแม่ ตัดเวทีครับเวทีจะแคบหรือเวทีจะกว้างครับวันนี้สำหรับคู่
เนสเอ็กเพรสสัญญาณความสุขเร็วแรงทั่วไทย ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร 028008000 และเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
พยายามจะเบียดเร็วขึ้นแล้วนะครับทีมงานก็สายลำตัวเหมือนกัน นี่แหละครับโอ้โหถ้าช้านี่ดูหยกมรกต มีลูกถีบลูกแทงแล้วก็วนออกซ้ายออกขวามีศอกสลับด้วยเอาละครับต้องคุยกับหยกมรกตนี่จะเหนื่อยแล้วครับ
พยายามจะติดตัวแล้วนะครับเดินเกมเร็วเหมือนเดิมนะครับทางด้านเพชรนำโชคครับถ้าเว้นระยะช่องไฟนี่โชคแข้งซ้ายจะเตะสูงเหมือนกันครับหยกมรกตคืนเข้ามาโดนขา
แต่ว่าอย่าโดนย้ำบ่อยนี่ครับ เพชรนำโชค ประเภทรับออกมาก่อนตลอดครับ
ดูว่าต้นขานะแดงเป็นปื้น
แกก็ต่อทุกลูกเหมือนกันนะครับเพชรนำโชค แยบพยายามจะใช้ความเร็วนะครับหยกเหมือนเดิมครับแหมประเภท แกยิ่งเจ็บแกยิ่งเดินนะครับสีหน้านี่ไม่รู้แหละครับว่าเจ็บไม่เจ็บนะครับตั้งแขนดันไปดัน
นี่ครับ ว่า คนหนึ่งได้ลูกหนักครับคนหนึ่งได้เร็วโอ้โหดูครับมา
ครับเพชรนำโชคเวลากดได้ปล้ำได้นี่โอ้แข็งแรงเหลือเกิน มาดูว่าหยกมรกตก็จะอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับพยายามจะไล่แขนแล้วแทงสู้ เรื่อยเบียดเข้าไปพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยก
กุลนี่ตอนนี้ย้ายไปที่ใหม่ใหญ่กว่าเดิมใหญ่มากๆนะครับที่ไทยพยัคฆ์ยิมครับไทยพยัคฆ์ยิมอยู่ที่บึงคำพ้อยลำลูกกาแกนไนเซอร์หาดใหญ่นะครับ โอ้โหพร้อมด้วยจิ้มกับอะไรก็อร่อยเจเจปอซาวน่าพร้อมด้วยน้ำปลาร้าสุขสันต์รสชาติความนัวที่คุณพิสูจน์ได้
โชคแกก็ เดาใจถูกหมดนะครับเตะมาบังได้ครับ นี่แม่เขี่ยล่าง โอ้ถึงจุดนี้เห็นเลยนะครับว่าเฉยครับเอาศอกไปครับถ้าศอกสั้นๆนี่ยังไม่แน่นะครับ
เอานี่ครับ โอ้โหแต่ดูครับว่าตอนนี้ นี่ครับไปอยู่ครับหยกมรกตนี่ครับตอนนี้เดินเปิดเกมแล้วก็ชิงทำก่อนครับนี่ครับนี่ครับโอ้ยดูว่าตอนนี้เสียงเฮมาแล้วครับหยกมรกต
เริ่มจะเดินเบียดจะทุ้งเข่าได้สวยๆหนักๆแล้วนะครับเสียงเชียร์นี่ลั่นไปหมดแล้วแล้วมีจังหวะพลิกเหลี่ยมและนาเพชรนำโชคนั้นล้ม
ตั้งรับก็ต้องเดินนะครับ
หยกมรกต
ถือว่ามากลายเป็นมวยฝีมือนะครับชกในเกมตั้งรับปล่อยให้หยกมรกตนั้นพยายามจะเบียดเข้าไปออก
ผิวแห้งคันแพ้เหงื่อขึ้นผดขึ้นสะเก็ดครับให้ลองใช้สบู่สุกสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุกสกินครับสั่งซื้อโทร 0201 ชูมือให้กับเพชรนำโชคสจ.โต้งปรา